กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางไปติดตามตัวเลขความฝันของตาปอค่ะตาปอนี่เพิ่นฝันเห็นผีเอื้อยเพิ่นมาเอิ้นหาค่ะ เขียนตัวเลขให้แล้วก็บอกเลขค่ะ เขียนตัวเลขให้3ตัวแดงจึงคืงเพิ่นว่า แล้วก็บอกเลขอีก2ตัว2ขุมค่ะ ตัวเลขสิมีตัวใดแน่ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะตาปอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสด
ค่ะกราบสวัสดี
ี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ค่ะ คุณตาปอ
สวัสดี
ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของคุณตาปอเนาะค่ะได้ยินมาว่าคุณตานี่ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวสิเป็นจังใดคุณตาปอสิมีแนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็ให้คุณตาเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ
ฝันก็บ่ยาวปานใดดอก เอื้อยหั้นล่ะ เอื้อย ผู้ปัจจุบันนี่ล่ะเพิ่นได้เสียไปแล้วล่ะ
ค่ะ
เอื้อยแท้ตัวนี้ เพิ่นเสียตัวไปนานแล้วล่ะ เพิ่นมาปลุก น้อยน้อยตื่นแม่เอื้อยมาล่ะเพิ่นว่า เอ้าเอื้อยผู้ใดน้ออีกจั่งว่า เอื้อยโตนั่นล่ะ เลาว่า มาเอาอันนี้เลาว่า เอาอิหยังล่ะ นี่กระดาษนี่เลาว่าเลาเอาขึ้นให้เบิ่ง แนมเบิ่งเลาว่า แนมเบิ่งก็เห็นเลข391วะ เบิ่งบ่คักๆเลยเลาว่า
ค่ะ
เลย มาจับเอาเลาว่าก็มาจับมาเบิ่ง จับมาเบิ่งบาดเป็น341
จาก391เป็น341
เออ แดงจึ่งคืงตัวนี้
โอ
ตัวสุด้ท้าย
ตัวสุดท้ายนี่แดงจึ่งคืง
ค่ะ
391นั่นเห็นเป็นสีหยังคุณตา
เออสีเขียวธรรมดานี่ล่ะ หาตัวที่สองนี่สีแดงจึ่งคืง
341นั่นแดงจึงครึ่งเลย
เออ
จั่งใดต่อคุณตา
แต่ว่า เลขสองตัวนั่นเพิ่น ว่า06
อืม
ตัวนี้เพิ่นบ่เขียนดอก06 กับ57เจ้าว่า
ค่ะ
ตัวนี้เพิ่นบอกเอา
ตัวนี้เพิ่นเว้าเอาเลย
เออตัวนี้เพิ่นเว้า
ค่ะ
เลขสองตัว
06กับ57
เออเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ ไปเลย เพิ่นโง่มาเบิ่งกระดาษอยู่ได เอ้าคือบ่เห็นบาดนี้วะ มันหาเบิ่ง แต่เพิ่นอยู่ก็ยังเห็นเบิดอยู่
มันเพิ่นหนีหายเลย
หายไปเลย
ค่ะ
จังว่าหัว นี่จังได๋จังว่า
เพิ่นป้อนมาให้เบิ่งบานนี้ก็เห็นตัวเลขเนาะ
เออ
บานนี้เพิ่นก็ปรุงไว้เพิ่นบ่ว่าไปนำแม่นบ่
บ่ก็จับไว้นี่เพิ่นเอาให้แล้วนี่
เพิ่นเอาให้จับอยู่
เออเพิ่นเอาให้แล้ว บัดห่าเพิ่นหนีแล้วมาเบิ่งอีกมันบ่เห็น มันหายไปนำกันเลย กับลาว
เพิ่นไปแล้ว ตัวเลขก็เลือนลางไปนำเลย หายไปเลย มาเบิ่งอีกเทื่อคือบ่เห็น
เออ บ่เห็น
แต่ว่าตอนเพิ่นเอาให้เบิ่งนั่น เพิ่นเอาใส่มือให้นั่น เห็นอยู่
เออ ทีแรกเพิ่นก็เอาให้เบิ่ง
ทีแรกเพิ่นเอายกให้เบิ่งก่อน
ก็เห็น
เห็น 391
391 บาดนี้เบิ่งคักๆ แล้วว่ามาเอา แล้วว่า ก็ไปจับเอานำลาว
จับมาเบิ่งผัดเห็น
จับมาเบิ่ง 391 เพิ่นเห็น
341
341
341 ตัวแดงจึ่ง
แดงจึ่งคืง
บัดนี้เพิ่นก็บอกสองตัวว่า 06 กับ
กับอัน 57
06 กับ 57
06 กับ 57 เนาะ
เออ
เพิ่นบอกว่าตัวนี้เลขสองตัวแม่นบ่คะ
เลขสองตัวตัวนี้
บอกแล้วเพิ่นก็หายไปเลยบ่คะ
หายไปเลย
ตัวเลขในกระดาษก็หาย
หายคือกัน
ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นดูบ่คุณตา
บ่เห็นลาวจักเทื่อใด
บ่ก็ฝันเห็นนี่
เออ
เพิ่นอายุจักปีคุณตาจำได้อยู่บ่คะ
โอ้ย แต่ข่อยบ่ทันเข้าโรงเรียนพู้น ลาวเสียนี่จ้ะ
ค่ะ ก็แสดงว่าจำอายุเพิ่นบ่ได้เนาะคุณตาเนาะ
จำบ่ได้ดอก
ค่ะ เพิ่นเสียไปโดน
ยังน้อยอยู่
ค่ะ
มาเพิ่นก็มาเอิ้นหาเลย
เอิ้นหาเลยติ จังว่าเพิ่นก็น้อยน้อยน้อย ตื่นเลยแม่ เอื้อยมาแล้ว โอ้ย เอื้อยผู้ใดน้อยอีก ก็จังคิดว่าอยู่
เพิ่นมาผู้เดียวบ่คะ
มาผู้เดียว
คุณตาก็อยู่ผู้เดียว
ผู้เดียวก็นอนอยู่นี่ละ ลาวมาปลุก
ค่ะ เป็นจั่งใดคุณตา ผู้เพิ่นหมุนวงล้อให้นั่นมาอีกอยู่บ่คะ
ยังอยู่ ยังอยู่
เงียบเลย
ยังอยู่ ยังบ่ทันมาอยู่ มีแต่ผู้ใหม่ๆ มาเลย
เปลี่ยนหน้ามาเรื่อย
เออ
แต่ว่าพี่สาวก็บ่เห็นเนาะ พี่สาวอดีตชาติก่อนเนาะ
ผู้สาวแต่ก่อนนี่ก็ยังบ่ทันเห็นกับอ้าย
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้มาเป็นเอื้อยเนาะ
มาเป็นเอื้อย
สิเปลี่ยนมาเรื่อยๆ รอบก่อนนั่นสิเป็นพ่อผู้เลี้ยงมา พ่อใหญ่เนาะ คุณตาเนาะ แต่คลิปก่อนๆ แต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนมาเป็นเอื้อยที่เสียชีวิตไปแล้วมาให้แนวทางตัวเลขเนาะ แต่ว่ารอบนี้พิเศษต้องมีตัวแดงเนาะ คุณตาเนาะ
สิมีศูนย์อยู่บ่ คุณตา
ก็บ่แน่
ก็บ่แน่เด้เนาะ
เออ มันก็มีอัน 06 อันนั้นเด้
ค่ะ
ส่วนตัวคุณตาถ้าให้ตีออกจากตัวเลขจากความฝันนี่ คุณตามักตัวใดงวดนี้
มัก 41 เด้อ
เด็กในใจบ่ เด็กคิดมัก
บ่ เด็กคิดมักยังบ่มีอยู่
คืออยากเน้นในความฝันตัวนี้คือ 41 มัก 41 ตัวแดงนี่ล่ะ
เออ มักตัวแดงลองเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จั่ง
ใด๋สิเสี่ยงมึงอยู่ดอกใกล้ๆ มื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
เสี่ยงจั่งอันนี้อีก มาอันนี้อีก
ค่ะ จั่งสิมาติดตามอีกเนาะ
เออ
ค่ะ สำหรับเรื่องราวความฝันของคุณตาปอก็มีส่ำนี้เนาะ
มีส่ำนี้ล่ะ เอาไป
ขอบคุณสำหรับแนวทางความฝัน แล้วก็ตัวเลขเนาะ คุณตาเนาะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของตาปอ ตาปอเพิ่นฝันเห็นผีเอื้อยเพิ่นค่ะ มาเอิ้นหา เอิ้นแล้วเพิ่นก็ยกกระดาษให้เบิ่งค่ะ ตาปอเพิ่นว่าแนมแวบแรกเห็น 391 ค่ะ เอื้อยเพิ่นก็บอกให้เบิ่งคักๆ ค่ะ แล้วก็ให้มาเอากระดาษไปเบิ่งคักๆ ตาปอก็มาเอากระดาษนำเอื้อยเนาะค่ะ มาเปิดเบิ่งค่ะ เปิดเบิ่งเห็น 341 ตัวแดงจึ่งขึ่งค่ะท่านผู้ชม บาดนี้เอื้อยเพิ่นก็บอกเพิ่มเติมอีกเนาะค่ะ บอกว่า 06 กับ 57 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่น เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของตาปอกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิปเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตาม นุชน้อยนำโชคก็ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางตัวเลขเด็ดๆ ความฝันดีๆ ที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ